วันนี้จะมาพูดถึงอานุภาพแล้วก็พลังของหลวงพ่อโสธรนะครับ ผมเนี่ยเป็นศิษย์หลวงพ่อโสธรจริง ๆ เลยนะเริ่มรู้จักหลวงพ่อโสธรหลังจากที่เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยพาไปไหว้ไปทำบุญ แล้วก็เห็นคนเยอะมากเลยนะครับ พอเจอท่านที่เป็นรูปองค์พระปฏิมาเนี่ยเห็นก็เกิดความศรัทธาแบบทันทีเลย ก็ขอพรแล้วก็บนบานศาลกล่าว เคยไปบนถึง2ครั้งแล้วก็ได้2ครั้งเลย บนครั้งแรกเนี่ยก็คือขอให้สอบขอให้ทำโปรเจกต์จบปริญญาตรีเนี่ยผ่านแบบไม่ต้องติดอะไรเลย ก็จบแบบว่าง่ายเลยนั่นคือเป็นการขอพร ขอครั้งที่2เนี่ยขอให้สอบติดรับราชการอันดับหนึ่งก็สอบติดอีกนะฮะต้องเอาไข่ไปแก้บนถึง 99 ฟอง ทีนี้เนี่ยเวลาไม่สบายใจอะไรเนี่ยก็จะนึกถึงหลวงพ่อโสธรแล้วก็ขอพรบารมีให้ท่านมาปกปักคุ้มครอง แล้วก็ได้สมดังที่ตั้งใจ พอได้ทุกอย่างเนี่ยผมก็เลยเกิดศรัทธาแล้วก็เลื่อมใสหลวงพ่อโสธรมากเลย เวลาไปไหนมาไหนก็จะห้อยพระหลวงพ่อโสธรตลอดนะฮะ